ครับวันนี้ก็เป็นวันที่7แล้วเนาะถ้าจำไม่ผิดนะ7ที่8ประมาณนั้นนะครับ คุณแม่สว่างโพธิ์ด้วงเนาะจากเดิมนะครับที่คุณแม่นอนติดเตียงอยู่นั่นน่ะ
จ้ะ
นะเป็นโรคหอบหืดเนาะ
หอบหืด
เป็นหอบหืดได้ข่าวว่าไปอยู่ห้อง ICU ตั้งกี่วันนะ
เดือนหนึ่งเลย
เกือบเดือนเลยนะฮะ
เดือนหนึ่งเลยค่ะ
เดือนหนึ่งเลยห้อง ICU เต็มๆเลยนะโอ้ก็พอดีคุณแม่ก็ได้ลูกสาวน้องดานะครับได้
เต็ม เลย จ้ะ
กินเอโดซีนะคุณแม่โชว์หน่อยนะเอโดซีนี่แหละครับตัวเนี้ยนะแต่จะเป็นขวดเล็กนะครับ ที่วันนั้นไปคือขวดทดลอง อันนี้เพิ่งมาส่งขวดใหม่นะเพิ่งได้เริ่มเปิดนะคุณแม่เนาะ แล้วก็เป็นยังไงบ้างกินไปแล้วตอน ดีขึ้นไหมตอนนี้
ดีขึ้น
หอบหืดไม่ต้อง
ไม่ได้พ่นยาเลย
พ่นยาปกติคุณแม่ต้องพ่นยานะครับแล้วก็มีออกซิเจนอยู่ตลอดเวลาเลยเนาะ
จ้ะ ต้องพ่นยา ทุกเย็นจ้ะ
เนี่ยก็ดีใจว่าวันนี้เราได้ช่วย
จ้ะ
ให้คุณแม่เนี่ยได้ มีสุขภาพที่ดีนะฮะ
แล้วก็นอนลุกไม่ได้
ฮะ
ลุกไม่ได้ปวดหัวเข่า
อ๋อปวดหัวเข่าปวดหลังได้ข่าวว่ากระดูกทับเส้นด้วยใช่ไหม
รับเป็นด้วย
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวนี้เบา
เบาแล้วนะกินขวดเล็กๆนั่นแหละนะ
จ้ะ จ้ะ
โอ้กินขวดเล็กๆเดินได้แล้วก็มานั่งตรงนี้ไงเนี่ยมานั่งอยู่นี่เห็นไหมเนี่ย
ทีนี้ก็เดินได้แล้ว เดินมานั่งข้างนอก เดินไปหลังบ้าน
<laughs> อ๋อเดินไปหลังบ้าน
เข้าห้องน้ำก็ได้
โอ้ช่วยตัวเองได้ตอนนั้นได้ข่าวว่าอะไรเล่นกินข้าวต้องมีคนป้อนเหรอ
จ้ะ ลูกป้อน
ลูกป้อนนะครับ
จะลงห้องน้ำก็พยุงไหลสองข้าง
โอ้โอ้สุดยอดจริงๆเลยครับ
ถึงแค่ตรงนี้ไม่ได้นี่
โอ้
ต้องมาพยุงนั่ง
ต้องพยุงนั่ง
จ้ะ
แต่ตอนนี้ลูกนั่งเองได้หมด
นั่งเองได้หมด
โอ้โหสุดยอดจริงๆนะวันนี้เราก็ดีใจนะว่าคุณแม่เป็นโรคหอบหืดฮะ
นั่นแหละที่ยายพบมาเจอน่ะ
โอ้
ยายพบมาเจอแกยังว่าโอ้เก่งเก่ง
เออ
ที่คนดำๆก็เหม็นน่ะ
อ๋อกระเมนที่เป็นอัมพฤกษ์เลยนะ
จ้าจ้าจ้า
กินไป 2-3 วันเขาว่าดีขึ้นเหรอ
ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้วนะยกแขนยกขาได้แล้ว
ได้แล้ว
เดี๋ยวเราจะทงจะตามไปสัมภาษณ์
จ้า
คุณพบนะคุณพบเนาะชื่อพบนะเพราะวันนั้นไปบริษัทด้วยกัน
ยายพบ จ้า
นะแฟนเขาก็เป็นอัมพฤกษ์
จ้า
นะแล้วก็อ้วนมากนะครับนะวันนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะ แล้วต้องขอบคุณคุณแม่เดี๋ยววันหน้าผมจะต้องมาสัมภาษณ์คุณแม่ใหม่แล้วแหละ
จ้า
นะดีไหมคุณแม่ดีไหมเอดีจริงๆเนาะเอโดซีนะครับ
ไม่ได้พ่นยาเลยแหละ
ก็ไม่ต้องไปกินยาอีกแล้วใช่ไหม
จ้า
โอ้ครับครับครับโอเคนะคุณแม่นะขอบคุณมากๆเดี๋ยววันหน้าผมจะมาสัมภาษณ์อีกทีหนึ่งนะ
จ้าจ้า
ครับขอบคุณนะครับ